สบายดีเด้อสบายดีตอนนั้นน่ะสี่โมงสบายดีมาทุกคนสิพามาเบิ่งนานผักแม่ข่อยเบิ่งเด้อนี่ดูแถวๆนี้เพิ่นปลูกผักแพรวเด้อตัวนี้เด้อแต่ก็จักเพิ่นหว่านในพี่สังผักกาดบ่ผักพี่สังพี่น้องเพิ่นน่ะ นี่มึงเด้อฮะ ยอดบางออกบางเอื้อบางแตงเพิ่นยอดข่า เต็มอยู่ ต้นดอกไม้ก็มีนะ ดอกไม้ก็สวยๆไปหาเฮ็ดก็บ่ได้ได้น้อยเดียว อ้าหมักเพชรอันนี้พี่น้องเพชรแสดงเพชรม่วงอันนี้โอ้ยมะเขือ มะเขือมะเขือ มื้อหน้าสิมาปิดกิน สะอ่อนผักหอม หอม หอมลาบหอมเสริมนี่นะเพิ่นปลูกกินแต่บ่มีใครกินนี่ นานที่สองนานที่สาม นานที่สี่พี่น้องอืม แม่นยังลูก มะเขือก็เป็นหน่วยเดียว มือมือ มือก่อน มือก่อนนะเพิ่นตัดขายได้โลหนึ่งโลสิบห้าพันกีบสิบห้าพันกีบกับบ่ฮอดซาวบาทซ้ำ เออ งามงามพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดหยังกินเป็ดไก่ก็บ่มีไก่ก็มีน้อยขาก็บ่มีแตออกแม่แพ้ลูกเป็ดก็มีน้อย ลาบปูลาบปลาก็บ่มีไผลงให้แคบน้องบ่ไปตึกไปลงให้แล้วก็แล้วไผสิตึกเป็นเนาะ เป็นอยู่แต่มันบ่ได้ สะออนมื้อหน้าข้อยสิเอาต้มข้าวเปียกเขากินคิดอยากอยู่ อืม เดี๋ยวใส่แม่ปิดไปขายงามงามอืม ถ่ายบรรยากาศหลังฝนหยุดตกมื้อวานให้ชุมเจ้าเบิ่งถ้าจริงก็ไปหาอยู่เฮ็ดปัวแต่ได้น้อยหนึ่งเดี๋ยวสิเอาคลิปลงให้เบิ่งน้อยหนึ่ง บ่ได้หลายดอก นี่ผักขมแบบนี้ชุมเจ้าผักขมแบบนี้มันเกิดใหม่นี่แกงใส่หน่อไม้นี่แซ่บแซ่บเลยนี่อืมนี่มันเกิดนี่เกิดเลย แม่เขาว่าสิแกงใส่หน่อไม้ใส่เห็ดปวกพร้อมป่ะ เห็ดปวกได้น้อยเดียวเพิ่นสิแกงใส่หน่อไม้ เพิ่นฮักหน่อไม้ในกอดิ ทิพน้อยก็สบายดีก็ลูก สบายดีคนสวย สบายดีงามๆ
ไปดิ
เออ
แม่เอาไปโรงเรียน
อึ้งแท้ ปากนะ
ไปโรงเรียน แม่ชี้ออกมาจากนี้
เออนี่ สวยๆชมเจ้าผักงามๆ ฮุบในกระโปรงนะ <laughs> พอแล้วลูกอย่าเฮ็ดมันสิหาด มันสิหาด เออ
แม่ว่า
มันหาดมันบ่งาม โอ้เอ้ยมีพอ
แม่อยากไปซื้อขนมยอนแต่เพิ่ม
บ่บ่ค่อยซื้อให้เจ้าแล้วมื้อนี้หมดหลายแล้วพ่อ
แม่ใช้ขนม
ไปพี่น้องเบิ่งหมักต้อง ใช่อ้ายไปนี่หมักต้องใหญ่แล้ว อุ้ยนี่หมักต้องใหญ่แล้วหมักกระท้อนใหญ่แล้วนี่ จังหน่อยก็ได้กินแล้วสุมเจ้า
จังหน่อยห้าก็ได้กินเนี่ย
เออนี่ อ่าเอามันบ่งามเด้อใบคือหลายนั่นน่ะ จู่ๆตรงโตดอยู่หายังบ่ทันใหญ่
ไม่มี
ไป่ะป่ะ เราบังเฮ็ดปัวมันเคยออกท่านี้มันก็บ่ยอมออกออกเฮ็ดปัวกะ ว้ามังม่วงเน่า เห็นว่าโลก ให้มังม่วงกวนซอดมีเพาะ
แม่อยากไปเห็นคุณว่า
กลับไปเลย
แม่ที่ชอบไปว่า
บ่ได้บ่ได้
แม่เปิดทางนี้ให้เฮาก็ไป
บ่ไปบ่ไปอยู่น้ำเท่านี้ อย่ามาใกล้เด้องูเงี้ยวเขียวกระปอมเด้อแถวป่านี่อย่ามาใกล้เด้อลูกเด้อ
แม่
มึงนี่มังม่วงนี่
บังมัวหล่น
ม่วงสามฤดู งามงามนะพุทธโป นี่หน่วยหน่อยก็มีนะ กินกับแจ่ว
ฮะ
อันนี้ซุกละหมานะ
แม่เหนียวก็ได้
เนี่ยนะไหม มามาคุณเจ้า กินก๋วยเตี๋ยวแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าว แต่เช้ากินกาแฟนมทงหนึ่งอยากก๋วยเตี๋ยวเผ็ดๆแซ่บๆมาเด้อมาเด้อ มากินนำกัน ซื้อมากำลังใหม่ๆร้อนๆ ถ้าอยากมามา ปรุงเรียบร้อยอืมชิมกันเด้อพี่น้องเด้อ อืมพอดีแซ่บ มากินนำกัน เห็นบ่เห็นกับบ่บ่ฮู้รับบาดนี่หิวแล้ว มามากินเส้นกินเส้น อืม อืมกินทอดผักหอมแม่เขาเด้อ กะปิเด้อ อืมอืม เผ็ดก็บ่ได้ได้น้อยเดียวแต่เศร้าบ่ ลืมเจ้าขายนำข้าวหอมให้ประจำนะ เห็นมั้ยถึงดอกบ่เห็นซ้ำมันจะตอม สดน้ำวะ น้ำเมดละเอียม กินกาแฟนมละอิ่มเขา เขาก็คืออยาก มึงไปในตู้เย็นมาแกะ เห็นแต่เครื่องหัว ห้อม เผ็ด หน้าสด มาจ้ะ กินต่อ อืมหอมเลย เพื่อแต่กระหม่อม แซ่บไรพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องมิ้นอินดี้เด้อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย